และดูเริ่มตื่นเต้นขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะเราจะมา react Update ใหม่ของ Cookie Run Kingdom ที่จะมาในวันพุธนี้นะคะ ถ้ามองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัย ในวันนี้เราขอแนะนำร้าน CookieLand Shop รับเติมเกม Cookie Run Kingdom และเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact Honkai Star Rail Zenless Zone Zero ก็มีนะคะ ปลอดภัยหายห่วงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ฝากร้านไว้ด้วยนะคะ คลิปเนี่ยสามนาทีห้าสิบเลยนะคะ ต้องมีอะไรลดๆแน่นอนค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ชะตากรรมถูกกำหนดไว้แล้ว
โอเค แม่มดความมืด
กำลังวางแผนทำเรื่องสนุกสนุกอยู่สินะ
แล้วก็ต้นไม้พันปี
เหล่าผู้ชี้ทางแห่งธรรมชาติเอ๋ย ถึงเวลาแล้ว
เอาละค่ะ
ในไม่ช้าจะถึงเวลาหนึ่งพันปี
ถึงเวลาแล้ว
ที่จะแผ่รากชั้นยอด
เออภาพลด
ไปยังที่ที่ลึกที่สุด
มาแล้วคุกกี้ต้นไม้พันปี จึงจึง
แผ่ออกไป
ฮะ แผ่ราก ไม่ใช่แบบเรเซอร์นะคะ หยุดเลย support oh my god ตอนแรกฉันคิดว่าเป็นสายระเบิด เพราะว่าฉันเชื่อว่าทุกคนหลาย ๆ คนเนี่ย เชื่อว่าเป็นสายระเบิด เพราะว่าใน Oven Break นะคะ เป็นแบบแสงเลเซอร์ oh my god ดูไหม
ออกไป
แผ่รากอย่างลึก แล้วก็มีแบบเหมือนแสงแสงอะไรจิ้วจิ้วจิ้วนะคะ ยิงลงมานะคะ เป็น support oh my god
สายลม เจ้าสัญญากับข้าที
อันนี้ใคร
มาร่วมมือกับข้าปกป้องโลกใบนี้กัน
จะอยู่ด้วยกันกับต้นไม้พันปี
ตัวนี้ใครพูด อ่ามี gemstone ของนักธนูนะคะ
ไปอีกพันปี ชำระล้างให้สิ้น
มีแอนิเมชันแบลๆนิดนึงอุ้ย ธนูออกมาฉ่ำเลย อย่าบอกนะว่าติด meta อย่าบอกนะว่าจะมากันซีนคุกกี้
ทั้งหมดมารวมใจ แล้วก้าวไปด้วยกัน
ที่อยู่ใน meta ตอนนี้ เอาตรงๆนะฉันไม่ชอบกิจกรรมเรือแบบใหม่ นะคะ ไม่ควรมีเรือนะคะ เอาดีๆนะ แต่เดี๋ยวลองดูว่าเขาปรับมาน่าเล่นขึ้นไหม คือตอนแรกอะเรือทำดีมากเลยนะ ตอนแรกๆเลยนะ
หัวใจของคุกกี้จะรวมเป็นหนึ่ง
แต่ตอนชายเชลอะคือไม่ได้จริงๆฉันฉันไม่โอจริงตอนชายเชลอะ
곧 축제가 시작될 예정이에요.
อ่ะแบลแบลแบล
이게 무슨 소리죠?
กิจกรรมของจัตุรัสใช่ไหม
누구지?
สืบหาผู้ร้ายเหรอ เป็นศัพท์เกาหลีเลยอะ
축제 를 시작 할 시간이에요.
ไม่มีภาคไทยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโหวตอาณาจักร มีอะไรอีกปะ
ของตัวเองให้ ท่าน
อ๋อ my god skin แบลนะ น่ารักนะ อ๋อแต่มาแค่ตัวเดียวเหรอ
ข้าคอยสูดกลิ่นของลูกท้อ
เอ้ย
ในยามที่หมดแรงจากการบำเพ็ญตน
เกิดเรื่องอะไรขึ้นคะ
จงตื่นรู้จะได้มองเห็น
skin oh my god legendary skin
อยากเห็นสิ่งที่ข้าบรรลุไหม
สวยมาก oh my god
จงตื่นรู้
อึ้ง กรรมการอึ้ง แล้วต้นไม้พันปีล่ะ
ข้าขอประกาศณที่แห่งนี้ว่า เวลาหนึ่งพันปี
เฮ้ย
ที่เหล่าผู้ชี้ทางแห่งธรรมชาติจะมารวมตัวกันในที่เดียวได้มาถึงแล้ว
เราทำภาพจึ้งนะ
ข้าคุกกี้ต้นไม้พันปี
อลังการมาก
ดวงใจแห่งสี่ฤดูขอประกาศณที่แห่งนี้ในวันนี้
โอ้โห
ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป
เฮ้ยหล่อเท่เลยนะ
ฤดูที่ห้าจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว
ดูหล่อเท่มากเหมือนโลกิเลยอะ
ยิ้มสั่นไม่ไหวแล้ว แถมยังรู้สึกเหมือนทั้งทวีปจะบิดเบี้ยวไปหมดเลยด้วย
โอ้ my god อึ้ง
เหล่าคุกกี้ต้นไม้ทั้งหลาย จงมุ่งไปข้างหน้าเสียเถิด
ไม่โชว์เอฟเฟกต์หรอ
พวกเราอาจจะได้เผชิญหน้ากับเรื่องที่เข้าใจได้ยาก เมื่อต้องเผชิญหน้ากับโชคชะตาครั้งนี้ เดินไปด้วยใจที่ต้องการจะปกป้อง โลกคุกกี้อันล้ำค่า
เนื้อเรื่องอ่ะจัดใหญ่แน่นอน
ที่พวกเราหวงแหนมาเป็นเวลานาน ให้ทุกใจรวมกันเป็นหนึ่ง
ต้องสู้กับแม่มดความมืดแล้วไง
ในวินาทีนี้ แล้วมุ่งหน้าไปด้วยกัน
เออ
คุกกี้รันคิงดอม
ปลุกใจมาก
ขอมอบพรแห่งความเขียวขจีให้กับภาระหน้าที่ของเหล่าคุกกี้
ตาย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  แต่ว่า skin อ่ะคือไม่โชว์เอฟเฟกต์นะคะ นี่ skin legendary คือมันเท่นะ จากที่โมเดลเป็นแบบ ดูเฮ้ยความสวยหรือเปล่าหรือว่าเป็นนางเกกึงหรืออะไร
มาร่วมมือกับข้าปกป้องโลกใบนี้กัน
จะอยู่ด้วยกันกับต้นไม้พันปี
ยังไงติดหวานไหมพอมาเป็น
ไปอีกพันปี
skin ปุ๊บคืออาดูเท่เลย แล้วสวยอลังการด้วย
ฤดูที่ห้าจะเริ่ม
เฮ้ยแต่ของ mythic อะอึ้งมาก อันนี้คือ
ข้าบรรลุไหม
skin แห่งปีนะคะเนี่ย คุกกี้แห่งปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ skin นี้คือได้รับโหวตให้ทำเป็น Legendary นะคะ ชีติดอันดับที่เท่าไหร่วะไม่รู้อะน่าจะหนึ่งในสามนี่แหละ ก็เลยได้ skin มานะคะ สวยมาก
จงตื่นรู้
สวยจนแบบอยากให้แบบ mythic ติด meta Arena ได้อะ แต่หลังๆก็เหมือนเอาไว้ลงด่านเฉยๆอะนะคะ
ข้าขอประกาศณที่แห่งนี้ว่า
สวยมาก อีนี่แอบแย่งซีนนะเนี่ย ตายแล้วคุณเจ้
อยากเห็นสิ่งที่ข้าบรรลุไหม
เกินเกินเกิน
จงตื่นรู้
แต่อันนี้คือเรายังไม่รู้เอฟเฟกต์ของต้นไม้พันปีเลยนะ ที่เป็น skin อะ แล้วฉันอึ้งอีกอย่างหนึ่งคือ เป็น support
แผ่ออกไป
เว้ยเอฟเฟกต์สวยมากเลยอะ ดูดีมาก มี damage นิดนึงนะคะ เดี๋ยวนะ เพิ่งมาเห็นว่าเป็น support แนวหน้า แล้วแบบนี้จะเอามาแทนใครอะ แนวหน้า ก็คือรับบทต้นไม้นะคะ คือเป็นต้นไม้ยืนแข็งๆอยู่หน้า team fight หรอ แบบใหม่ มี damage ด้วย แล้วในตัวอย่างเขาใช้เป็นโจมตีล้วนนะคะ แปลว่า อาจจะแบบเป็น support ที่ทำ damage ได้หรือเปล่า เฮ้ยคืออะไรเนี่ย ฉันงงไปหมด
แผ่รากชั้นยอด
มันดีมากเลยอ่ะ oh my god คือมันจึ้งมากเลยอ่ะ
ไปยังที่ที่ลึกที่สุด
ดูสิบรอบ
แผ่ออกไป
เอฟเฟกต์สวยมาก เนี่ยแผ่ออกไป แผ่รากลึกเข้าไป อึ้ง อันนี้คืออึ้ง เหนือความคาดหมายของจริง
สายลม เจ้าสัญญากับข้า
แต่ว่าไม่มีคุกกี้ epic นะคะ ไม่มีเลย แล้วก็ skin อันนี้ก็น่ารักดีนะคะ ของน้ำโซดา แต่ว่ามัน Update มาแค่ skin เดียวเองนะ นอกนั้นน่ะจะเป็น skin ที่ฉันเคยสุ่มมาแล้วแล้วดวงเกลือด้วยนะคะ ก็มาดูกันว่า skin นี้จะเป็นยังไงเนาะ คือฉันต้องสุ่มหาชีเนี่ยตัวเดียวให้ได้นะคะ เออ ฉันว่าน่าสนุกดีนะคะ แต่ลูกบาศก์ฉันเนี่ยไม่น่าจะสนุกด้วยสำหรับต้นไม้พันปีเนี่ยยังไงก็ติด meta arena แน่นอนนะคะ ซึ่งเป็นธาตุพืช
สายลม
อยู่กับเซนลิลลี่เนี่ย
เจ้าสัญญากับข้าที
ได้แน่นอนนะคะ
มาร่วมมือกับข้าปกป้องโลกใบนี้กัน
อีกสิ่งหนึ่งที่ฉันอยากรู้คือ นักธนูเนี่ยจะติดด้วยไหม
จะอยู่ด้วยกันกับต้นไม้พันปี ไปอีกพันปี
แยมสโตนเนี่ยจะโหดไหมใน arena นะคะ
ระล้างให้สิ้น
ดูสิ ธนูมันรัวมากเลยนะ แล้วเป็นธาตุพืชด้วย แยมสโตนของเซลิลี่เนี่ยคือช่วยได้เลยนะ
ทั้งหมดมารวมใจ แล้วก้าวไปด้วยกัน
เดินเรือไม่รอดเดินเรือไม่รอดนะคะ เดี๋ยวขอลองดูก่อนว่าเขาปรับมาสนุกขึ้นไหม มาดู preview patch กันนะคะ นี่มาแล้ว ถึงคราสหัสวรรษนะ คุกกี้ต้นไม้พันปีสัมผัสได้ถึงเวทอบต้องห้ามของคุกกี้แม่มดแห่งความมืด และรู้สึกได้ทันทีว่าถึงคราสหัสวรรษแล้ว จึงได้บอกข่าวคราวให้เหล่าคุกกี้ผู้ชี้ทางแห่งธรรมชาติรับรู้ สุดท้ายแล้วโชคชะตาของโลกคุกกี้จะเป็นอย่างไรกันนะ และนี่ก็คือ main update นะคะคุกกี้ต้นไม้พันปีนะคะ แบบใหม่นะ ไอเดี๋ยวนะฉันว่าเขาน่าจะทำภาพผิดปะอันนี้มันเป็น support นะคะทุกคน แต่ว่าเขาเขียนว่าเป็นซุ่มโจมตีนะคะ ความจริงอันนี้มันเป็นสัญลักษณ์ของ support นะคะ เป็นแนวหน้าด้วยนะ ฉันว่าน่าจะเป็น support นะเขาน่าจะเขียนผิดนะคะ เออเป็น support แหละ เออ support support จบ เขียนผิดเขียนผิด อ่ะแล้วก็จะมี Holiday Square นะคะ น่าจะเป็นกิจกรรมจัตุรัส แล้วก็จะมีเดินเรือ อ่ะมีเดินเรือโน่นนั่นนี่นะคะ มี gemstone ของนักธนูนะคะ อันนี้น่าจะจึ้งอยู่ skin เนี่ยสวยมากเลยชอบมากนะคะ ถือว่าทำได้ดีนะคะทำให้รู้สึกว่าเออต้นไม้พันปีเนี่ยแลดูเท่ขึ้นมาเลยนะคะ และ mythic เนี่ยคือจึ้งมากสวยอลังการมากสวยหวานมากนะคะอ่ะแล้วก็จะมีน้ำโซดานะคะ skin ใหม่ อันนี้น่าจะเกลือสนั่นอยู่นะคะ ถ้าใครที่ไม่มี skin สาม ตัวข้างหลังเนี่ยสู้ๆนะคะ ถ้าอยากจะสุ่ม special เนี่ยอ่ะสู้ๆละกัน แล้วก็จะมีท็อปปิ้งพิเศษนะคะ แห่งธรรมชาติเนาะเขาไม่บอกหรอว่าให้ใครใช้ได้บ้างเนี่ย หรือการที่เขาไม่บอกเนี่ยเป็นเพราะว่ามันใช้ได้แค่ต้นไม้พันปีหรือเปล่า ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยฉันรู้สึกว่าเว้ยจะมากเกินไปนะคะ ต้นไม้พันปีตัวเดียวเลยเหรอ แล้วก็จะมีขยายหอคอยเค้กนะคะ แห่งการเปลี่ยนแปลงอ่ะก็จะมีด่านให้เล่นมากขึ้น ได้ฟาร์มเพชรมากขึ้น แล้วก็จะมี contest ต่างๆ ในปี สองพันยี่สิบห้า ก็จะมีโหวตอาณาจักร มีโหวตคุกกี้แห่งปีนะคะ เหมือนเดิมเนาะ มีโซนเกมจัตุรัสฝั่งตะวันตกนะคะ เป็นกิจกรรมของจัตุรัสนะคะ ดินเนอร์โชว์ช่วงสิ้นปีของคุกกี้ Black Sapphire อันนี้คืออะไรไม่รู้อะเป็นการแสดงโชว์เหรอ เพราะว่าเยพวกนี้คือแบบชอบแสดงโชว์มากนะอ่ะเดี๋ยวรอรับชมนะคะว่าจะโชว์อะไร เอาเป็นว่าฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับวิดีโอนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีความเห็นอะไรเนี่ยทิ้งไว้ในใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ มาเมาส์กันเนาะ ฉันชอบมากเลยอะที่เป็นสาย support อะเพราะว่า Legendary อะไม่เคยมี support เลยนะ แล้วตัวนี้เป็นตัวแรก แล้วเป็นแนวหน้าแบบใหม่ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครกดไลค์เนี่ยขอให้ดวงดีนะคะ สุ่มคุกกี้ต้นไม้พันปีออกรัวๆเลยนะจ๊ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปละ bye